สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่สิบเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะทุกกำลังใจเลยเนาะค่ะเนาะ เราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่เก้าเนาะค่ะเก้าฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะ แอดก็จะให้เป็นเด่นเก้ารูดวิ่งที่แปดเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งผลของพิเศษเนาะค่ะพิเศษ สามตัวเก้าเก้าห้าเนาะค่ะเนาะปกติศูนย์หกศูนย์ วี ไอ พี ศูนย์สามสองเนาะค่ะ สามตัวกับบ่มีเนาะค่ะหลุดไปเนาะ ส่วนสองตัวบนเนาะค่ะ พิเศษเก้าห้าสองตัวบน กับมาเข่าตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ เด่นเก้า เก้าห้าเนาะค่ะเนาะเก้าห้าตรงๆเนาะค่ะ สามหนึ่ง สามหนึ่งกับบ่มีเนาะค่ะเนาะก็หลุดไปปกติหกศูนย์ หกศูนย์กับบ่มีเนาะค่ะหลุดไปเนาะ แปดห้า มาเข่าตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ เข้าตัววิ่ง แต่ว่าแอดเจาะบ่เข่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแปดสี่ค่ะมาเป็นแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดมันงั้นก็จะได้ทั้งพิเศษทั้งปกติเลยเนาะค่ะก็หลุดไปเนาะค่ะ วี ไอ พี สามสอง สามสองก็หลุดเนาะค่ะ เก้าหก เก้าหกก็มาเข่า เด่นเก่าคือกันเนาะค่ะเนาะเข่าเด่นเก่าเก้าหกตรงๆเนาะค่ะ สรุปเนาะค่ะเข่าชุดเด่นเก้ารูดวิ่งที่แปดเนาะค่ะเนาะ พิเศษเก้าห้าเนาะค่ะเก้าห้าบนเนาะ วี ไอ พี เนาะค่ะ วี ไอ พี เก้าหกล่างเนาะค่ะเนาะตรงๆเนาะค่ะเก้าห้า เก้าหกตรงๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตามต่อวันที่สิบเนาะจ้ะ วันที่สิบ สิบเดือนเจ็ดฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ฮานอยโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายสามนอยเนาะค่ะเนาะ สามนอย แอดก็จะให้เป็นเด่น เด่นสองกับเจ็ด รูดวิ่งที่เจ็ดที่สองนะคะเนาะรูดวิ่งที่สอง รูดวิ่งที่สอง ส่วนเด่นสองก็จะให้เป็นสองสาม สองหก สองเก้า สองสองเนาะค่ะเนาะ ส่วน เจ็ดก็จะให้เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ เจ็ด เก้า ส่วนสามตัว สามตัวก็จะให้ติดไปน้ำเนาะค่ะเพื่อพี่ผู้มักผู้ชอบเนาะ เป็นหนึ่งสองสาม ศูนย์สองเก้า แปดเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะ เพื่อมีผู้มักสามตัวก็ล่องจับไปเป็นแนวทางเบิงเนาะค่ะส่วนสองตัวที่แอดมากก็จะให้เป็นสองสาม สองเก้าเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะเจ็ดสามเจ็ดสองเนาะค่ะ สองตัวก็อย่าลืมไปกลับเนาะค่ะเนาะไปกลับทุกครั้ง ไปกลับทุกครั้งส่วนเลขกำลังวันแอดก็จะให้เป็นศูนย์สอง สี่ เจ็ดเนาะค่ะ เพื่อมีผู้อันมักก็ลองเอาไปจับเบิงเนาะค่ะเนาะเอาไปจับเบิง ศูนย์สองสี่เจ็ดเนาะค่ะส่วนสองตัวสองสามสองหกสองเก้าสองสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะสามตัวหนึ่งสองสามศูนย์สองเก้าแปดเจ็ดสามเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะแนวทางก็จะมีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ